สำหรับคุณคุณที่ชอบบริโภคอาหารสำเร็จรูปนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโพสต์นี้ไปนะครับ ลองฟังเรื่องที่โค้ชกำลังจะเล่าให้ฟังครับ คือเมื่อเช้านี้โค้ชดูข่าวฮะมันมีข่าวออกมาในอเมริกาว่าตอนนี้มีคนเนี่ยป่วยนะครับ เข้าโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า คนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่แถวแถวเอ่อ East อเมริกาคือฝั่ง East Coast แถวแถวแบบข้างล่างของนิวยอร์กพวก South Carolina North Carolina พวกเนี้ยนะครับ แล้วปรากฏว่าใน ยี่สิบห้า คนนี้นะครับ ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ มี หก คนเสียชีวิตแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทั้ง ยี่สิบห้า คนเนี่ยนะครับเขาไปกินพาสต้าที่เป็นพาสต้าที่เป็น frozen food ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ยี่ห้อนี้เขาเรียกเก็บพาสต้าเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะทำไมทานพาสต้าแล้วเสียชีวิตได้ยังไง เข้าโรงพยาบาลได้ยังไงนะครับ ปรากฏว่าพาสต้าที่เป็น frozen food เนี่ยนะครับมันเป็นพาสต้าที่มีเชื้อโรคอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ listeria นะครับ listeria เนี่ยตัวตัว L นะไม่ใช่ตัว H เนาะ listeria นี่มันเป็นเชื้อโรคที่ทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมีความเจ็บป่วยร่างกายเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆกับเราเป็นเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาการก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงมีครรภ์เป็นเด็กก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับทีนี้ลักษณะสำคัญของ listeria อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้นะครับมันสามารถเจริญเติบโตได้แม้ว่าที่นั้นจะเป็นที่เย็นก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยพาสต้าที่เป็น frozen food เจ้าปัญหานี่นะ พอเขาทำเสร็จใช่ไหมเขาก็เอามันไปแช่แข็งนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามีการปนเปื้อนเชื้อตัวนี้ลงไปนะครับ คราวนี้เชื้อมันไม่ตายครับ มันสามารถเจริญเติบโตได้ในที่เย็นนะครับ เราเราที่ทานอาหารสำเร็จรูปเนาะ คนอเมริกันที่ชอบมากนะครับ frozen เนี่ยมันง่าย มันสะดวก มันเร็วนะครับ มันอร่อยด้วยเอานะครับ ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่นี่นะ ซื้อพาสต้ามา หรือว่าซื้ออาหารสำเร็จรูปมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะโยนมันเข้าไปในไมโครเวฟ เสร็จแล้วก็เอามาอุ่นสักนาทีสองนาทีแล้วเอามากิน ซึ่งการผ่านความร้อนด้วยไมโครเวฟเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับ เชื้อโรคบางตัวถ้าสมมติว่ามันแบบแช่แข็งมาจัดๆแล้วก็ไมโครเวฟไม่ดีหรือว่าแบบเวฟสักไม่พออะไรเงี้ยมันไม่ร้อนนะครับ เชื้อพวกนี้มันก็ยังไม่ตายพอมันไม่ตายเนี่ยนะครับมันก็เข้าสู่ร่างกายได้นะครับ เรื่องนี้นะครับที่โค้ชเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะโค้ชก็จะเตือนทุกคนที่บริโภคอาหารที่เป็น frozen food เนาะแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะนะครับอ่าว่าเราเนี่ยนะครับ รักที่จะบริโภค frozen food เนี่ยแต่มันจะมีเชื้อโรคบางตัวเนี่ยที่สามารถเจริญเติบโตได้ในภาวะที่เป็นอากาศเย็นคือมันไม่ตายนะครับ อย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องนะฮะ เอาอาหารที่เป็น frozen food เนี่ยมาอุ่นด้วยความร้อนนะครับโค้ชใช้คำว่าอุ่นด้วยความร้อนนะครับ คุณจะลงหม้อ คุณจะลงกระทะ คุณจะลงหม้อลมร้อน หรือคุณจะเข้าเตาอบแล้วแต่เลยนะครับ การเข้าไมโครเวฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการรับประทานอาหาร frozen food อีกต่อไปนะครับ ยิ่งนับวันเนี่ยนะฮะเชื้อโรคก็ยิ่งมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ความร้อนดีที่สุดในการอุ่นอาหารนะครับ สายอาหารสำเร็จรูป frozen food ทั้งหลายนะครับฟังไว้นะครับ